คลายร้อนกับซาร่าด้วยเมนูแคนตาลูปโยเกิร์ตไปทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปประมาณครึ่งโถตามด้วยเกลือป่นปลายช้อน จากนั้นใส่โยเกิร์ตสูตรธรรมชาติลงไปสองถ้วย ซาร่าจะปั่นโถหนึ่งเสิร์ฟได้หลายแก้วเลยค่ะ ใส่น้ำผึ้งแท้ลงไปสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยนมสด ห้าร้อย มิลลิลิตร และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือแคนตาลูปค่ะ ซาร่าใส่ลงไปครึ่งลูกเลยค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ เราปั้นกินเองจะใส่แค่ไหนก็ได้ ทำการปั่นส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็ได้เวลาจะเสิร์ฟค่ะ เอาไว้ทานสดชื่นละศีลอดแบบสบายท้องกันค่ะทุกคน อร่อยถูกใจสมาชิกในบ้านค่ะ